สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ผมจะคัดเลือกไม้ที่ราคาไม่แพงมากนักนะครับผมแต่ว่าจะคัดเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ที่กัดสีสวยๆมาอยู่หลายกระถางอยู่นะครับผมราคาที่ จับต้องได้นั่นเองนะครับผม บอนสีในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับผมเป็นเวลาโอกาสที่ดีเหมาะสำหรับแก่การปลูกบอนสีที่มีหัวนะครับเพราะว่าต้นที่มีหัวนั้นเพิ่นจะเปล่งสีออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นช่วงเวลาเหมาะแก่การเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าหน้าฝนนั้นบางครั้งนะครับผมต้นที่มีหัวใหญ่ๆนะครับเพิ่นก็ชอบลงหัวเพราะหัวเพิ่นมีน้ำหรือว่าความชื้นเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี้เราสามารถที่จะควบคุมน้ำได้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับผมก็เลยทำให้เพิ่นมีสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับวันนี้มาชมกันว่ามีกระถางไหนที่ท่านสนใจและชอบค่อยติดต่อมารับไปเลี้ยงต่อนะครับ มาเริ่มต้นกันที่บอนสีโบราณตัวนี้นะครับผมนี่คือบอนสีหงส์ดารุณนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้ใบยาวแล้วก็กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นไม้ตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับเวลาเป็นกัดสีมันจะสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับบอนตัวนี้เป็นบอนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับผม สำหรับกระถางนี่อาจจะต้นไม่สูงมากนักนะครับผมแต่ว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เป็นไม้มีหัวนะครับมีหน่องอกเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่อนะครับข้างๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมจัดราคาสองร้อยห้าสิบรวมส่งให้เลยนะครับผมเพราะว่าต้นนี้จริงๆแล้วเพิ่นมีอายุประมาณปีกว่าแล้วนะครับผมเพิ่นลงหัวแล้วงอกขึ้นมาใหม่สีสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับบอนสีหงส์ดารุณนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีที่มีชื่อมงคลนะครับนี่คือบอนสีบันดาลทรัพย์นะครับผม สำหรับบอนสีบันดาลทรัพย์นั้นจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ กระดูกก้านใบของเขาจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นต้นที่แข็งแรงนะครับต้นนี้เป็นต้นที่กัดสีสวยออกมาแล้วนะครับผมเป็นสีชมพูเข้มนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่หนึ่งต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบต้นไซส์แม่พันธุ์ต้นที่แข็งแรงต้นที่กัดสีสวยต้นนี้ก็เหมาะที่จะไปเลี้ยงต่อนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้กัดสีชมพูนะครับผมนี่คือบอนสีม่านนางพิมพ์นะครับต้นนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ กัดสีสวยมากๆเลยนะครับชมพูทุกใบเลยนะครับผมแล้วก็เป็นต้นที่มีหัวค่อนข้างที่ใหญ่นะครับใบของเพิ่นจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ใบเขาจะบางมากเลยนะครับสำหรับบอนสีม่านนางพิมพ์กระถางนี้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้ก็เป็นต้นใบใหญ่มากๆเลยนะครับประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับ มาชมกระถางนี้กันต่อนะครับผมนี่คือบอนสีมิ่งมงคลนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่ความพิเศษของต้นนี้นะครับผมจะเป็นต้นที่กัดสีสวยมากๆเลยนะครับมีจำนวนอยู่ที่สองต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับใบนี้นะครับผมจะเป็นใบที่โดดเด่นและสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ใบ รองลงมานะครับก็กัดสีสวยมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีมิ่งมงคลกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ กระดูกกั้นใบเข้มๆแบบนี้นะครับผมกระถางนี้ได้สองต้นนะครับผมเป็นบอนที่มีหัวนะครับสำหรับกระถางนี้ เป็นต้นไส้แม่พันธุ์กัดสีสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบไม้กาบนะครับผมใบใหญ่ๆนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นลูกของบอนสีบานชื่นนะครับผมเป็นไม้กาบที่มีเอกลักษณ์ตรงที่เขาจะกัดสีชมพูสวยทั้งใบเลยนะครับผมแล้วก็เป็นใบใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับผมมีกาบเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะสำหรับบอนกาบนั้นจะเป็นบอนที่แข็งแรงนะครับถ้าเป็นก้านดำๆแบบนี้มีอยู่สองต้นพร้อมหัวนะครับกระถางนี้ท่านใดที่จะเอาไปประดับหรือว่าไปสะสมนะครับจะให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับต้นนี้ต้นใหญ่และชมพูสวยมากๆเลยนะครับ นี่คือบอนสีหนุมานประสานกายนะครับเป็นบอนตัวหนึ่งที่ สีสวยและหวานนะครับเป็นไม้ป้าย ในตับรามเกียรติ์นะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่หนึ่งต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบบอนสีหนุมานประสานกายต้นใหญ่ๆมีกระถางนี้นะครับมาแบ่งวันนี้ครับ ท่านใดที่ชอบไม้ใบเรียวยาวนะครับผมนี่คือบอนสีนาคิณเทวราชนะครับกระถางนี้มีอยู่หนึ่งต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่เลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับ ท่านใดอยากได้บอนสีปีกกินรีที่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมสำหรับกระถางนี้มีอยู่สามต้นแต่ว่าได้สามต้นใหญ่เลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ นี่กับได้บอนต้นใหญ่ๆที่ สวยๆไปเลี้ยงต่อเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีปีกกินรีที่ขึ้นลายขอบใบแบบนี้นะครับผมต้นนี้ก็เหมาะที่จะไปทำแม่พันธุ์นะครับผม นี่ก็เป็นราคาที่แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีต้นใหญ่ๆกัดสีสวยๆนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมโปรดติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าจะมีบอนสีสลับสับเปลี่ยนกัน หมุนเวียนมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบสะสมบอนสีสำหรับท่านใดที่รับชมถึงตรงนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและช่วยอุดหนุนนะครับ